4 ล้าน 5 ล้าน 2
เธอคือเจ้าของงานเขายังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
ก็ช่างเราก็ต้องรีบกินเดี๋ยวเราไม่มีอะไรออก
อ๋อโอเค
ที่บอกว่าเมนูร้านนี้ขออีกจานเป็นเมนูเด็ดของเขาเลยที่คนชอบสั่ง นี่กับแก้มของหาเลยกินข้าวเลยค่ะลูกตูนกินเยอะนะ
อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะคุณพี่ หนูมีน้องๆมาแนะนำค่ะคุณพี่ชอบคนไหนคะ คุณพี่ชอบคนไหนคะ
น้องคนนี้พี่เคยได้ยินร้องเพลงมานะ
ใช่ค่ะดีกรีนักร้อง
ซิ่งซูซ่าหรือเปล่าคนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณ มาตอนเช้า ขนาดเค้กยังมือสองเลยเหรอ
พี่ภูมิเป็นคนที่ไม่ต้องการอะไรไง แล้วเราก็อยากสื่อให้ทุกคนรู้ว่าถึงจะเป็นเค้กมือสองอ่ะ ก็ได้ไม่ต้องคิดเยอะ
เหรออ๋ออันนี้พี่ภูมิคิดใช่ไหม
ทำไม
กูคิดแทนเขา
ความอุดมสมบูรณ์ในอีสานครับผมนะฮะขอให้พี่ เป็นความอุดมสมบูรณ์ในอีสานที่ตลอดไปครับ
เป็นความอุดมสมบูรณ์หมายถึงหุ่นใช่ไหมคะ
หมายถึง สีสันครับผม
อันนี้ให้ดีๆนะคะเริ่มหลอนเริ่มหลอนเริ่มหลอนแล้วพวกนี้เริ่ม หมูหันอร่อยแดกหัวมาเร็วๆ ไปค่ะพี่ฝนพี่เจน
วายนะคะดูเนี้ยน่ะ
ไงคะวันนี้ ก็คือ วันนี้หนูไม่เมาแน่ๆเพราะว่าพรุ่งนี้แบบมีไฟเช้า
ภาษาอีสาน มันเป็นภาษาอีสาน สรุปตอนนี้ไม่ใช่วันเกิดเขานะวันเกิดกูกับมึงเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่มาวันเกิดเขานะคะเฮ้ย ทางเลยเพื่อนถ้าลงไม่ได้ ไอ้คอยไอ้คอยไอ้คอยเราแม่ ไปมาส่งเล่าเนี่ย
วันนี้หนูไม่เมาแน่ๆ
วันนี้หนูไม่เมาแน่
ไอติมไอติม ยืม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  ไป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  ดูไหน สวยค่ะ ประเด็นคือผัวก็กลับแล้ว แต่เนี่ยคือมันเต้นอยู่
ถ้าจะให้ดีให้เมียกูร้องเพลง
ไม่แล้วเราไม่ เราไม่เราไม่ด้วย ไม่ใช่ผู้ชายนี่ หนูไม่ใช่พี่พีนี่เองอะ
ไปญี่ปุ่นอย่ามองมันแบบนี้นะ
ลีลาลีลา